คลิปนี้เสนอตอน เมืองโบราณท่ากระเสริมตอนที่ แปด ตอนจบกินข้าวเที่ยงไข่เจียวหมูสับ ที่ริมถนนริมคลองชลประทานฝั่งซ้ายบ้านหนองบัวน้อยวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนที่ตำบลโคกใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับวงกลมนี่บ้านนาคำน้อยกู่ประภาชัยนะครับวงกลมขยับมาเนี่ยบ้านหนองบัวน้อยครับก็อยู่ติดติดกันนะฮะตอนนี้จะอยู่ติดกับคลองชลประทานเลยครับวงกลมเล็กลงมาอีกคือเพิงขายของที่ไปแวะกินข้าวเที่ยงวันนี้นะครับรูปต่อมาครับบ้านหนองบัวน้อยซูมใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับขยายใหญ่ในวงกลมนี้คือบ้านหนองบัวน้อยซูมเล็กๆนี้คือร้านอาหารที่แวะกินข้าวเที่ยงครับ อันนี้คือจับจอภาพมาจาก Google Map นะครับ เป็นร้านอาหารแบบนี้เลยครับ <laughs> อยู่กลางทุ่งของแท้เลยครับ อาหารตามสั่ง กลางทุ่งนา ริมคลองชลประทาน ว่าแม่ค้าในใจกล้าเนี่ยมาขายของกลางทุ่งไง
ขายของข้างทาง
กินเสร็จนอนได้เลยครับ เออ
ขายของข้างทาง
ข้างหลังมีบ่อน้ำด้วย บ้านบ้านหนองบัวน้อยนั่นวะ
จ้า
บ้านบัวน้อย
เหรอ
ตำบลบัวใหญ่ อยู่ข้างคลองชลประทาน ฝั่งซ้าย <laughs> ถ้าอย่างดีมันต้องเป็นลาบก้อย ส้มตำตำหมักแตงไว้อย่างนั้นน่ะ
ได้ค่ะส่งกลับตรงนี้
มีเนาะ
จ้าที่จ้ะ
ไม่
ข้างหุ่นไปเลยค่ะ มีหมดมีหมด
รับทำข้าวกล่อง ข้าวเที่ยงตรงนี้แหละ <laughs> เข้าท่าดี แม่ค้าใจกล้ามาเปิดร้านขายอยู่กลางทุ่ง
โทษค่ะ
นะ หน้าผมนี่
ค่ะ ค่ะ โอ้
ถ่ายถ่ายรูปเจ้าของ
เราเฮ็ดอันนั้นมีคลิปเลี้ยวอ่ะ ไม่คลิปเลี้ยวบ่
อ่ะ ขึ้นจากคน
เอาไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวสิไปตัดต่อคลิปเลี้ยวสิ เอาไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวบ่
ขึ้นมาขึ้น
หูตึง
โอ้คุยไม่ได้
ได้ยินว่าชัดแยกคำบ่ออก
เหนื่อยเลยคุยคุยไม่ได้เลยแบบนี้
เฮ็ดยูทูบ
คุยไม่ได้เลยถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหูเป็นแบบนี้คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
ถ่าย ถ่ายวิดีโอเฮ็ดยูทูบ
หอมกว่าแหบ
ไม่รู้จักว่าเราหูนะ
ทอดเหรอเด้อ
เออ ข้อนี้ก็ได้ดอกถ้าเจอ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 ผู้สาวผู้กิน
นะ
ผู้สาวผู้กินยาลดความอ้วนว่า
แต่ว่าเย็นไม่ใส่
เด้
เขาเราเย็นได้หรอเนี่ย
อ่าเจอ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  สิบ่ขาวปัดหยวกปฏิบัตินี้
เย็น
ป้าสิจำไม่ค่าอาหารตามสั่งเลยว่าอะไร
มันจะสร้างเขาเปีย ตลาดซอสพริก
อืม
ซอสพริก
ไปยี่หลีคือไปยี่เลนก่อน เออ ไปยี่หลีคือไปยี่เลนก่อน ไปยี่หลีบ่ ไปเอาลงไม้เหรอ
เอาจังไว้เนี่ยเอาโต๊ะโต๊ะตอนนี้ต้มน้ำใหม่อยู่
เออต้มน้ำมันไม่สุกก่อน
ต้มน้ำใหม่อยู่
โอ้โหลูกค้าว่ากินหมูกรอบเสียใจเลย มันอันนั้นไหม
ไปป้าว่าสิว่าดักกินว่ากว่าเมื่อกี้จากวันบอกใบผู้เสีย
หมูกรอบมันนั่น ซื้ออยู่นี่มันแพงไหมออกโลละสองร้อยมันก็ได้หยัง ไม่ได้ซื้อ ต้องไปตลาดตัวกีฬาร้อยห้าสิบใช่เลย เขาสิมาเฮ็ดอีกเนาะ
เพื่อนก็ไปบอกหอยหอยไว้สำรอง
ฮะ
เพื่อนบอกหอยหอยหอยไว้สำรอง
หอยหยัง
ไปเลย นี่หอยไว้สำรองไม่ได้ว่าต้มน้ำใหม่รู้กันไป หาเสียงยัง บอกอีโมงบอกเสียงเงาขาไปได้ดังเลย
อืม
อืม อืม โอ้ ขายที่นอน
จ้ะ
โอ้ มันขายทุกอย่างเลยมั้ง
อ่ะก็มีรถผ่านเรื่อยๆอยู่
อืม
ผ่านเรื่อยๆอยู่ อืม
มีกาแฟกระป๋องบ่
ร้านนั้นมีอยู่จ้ะ